มาถึงช่วงที่สามของรายการนั่นคือช่วงของข่าวเด่นบจในวันนี้เรียกว่าทีมข่าวมีการอัปเดตข่าวมาเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรกนะครับ อาร์ บี เอฟ ย้ำปีนี้รายได้โต สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามเป้านะครับนายสุรนาถ ณ กิตติรัตนเดชประธานเจ้าที่ฝ่ายบัญชีและการเงินบริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชนหรือว่า อาร์ บี เอฟ นะเปิดเผยว่าแนวโน้มครึ่งปีหลังนะยอดขายครึ่งปีหลังมีทิศทางสูงกว่าครึ่งปีแรกนะครับจากยอดออเดอร์ที่สั่งซื้อนะเข้ามาในส่วนของประกอบอาหารและเครื่องดื่มของกลุ่มลูกค้านะและบริษัทมีความมั่นใจว่า รายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเติบโตตามเป้านะที่ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากออเดอร์ที่สั่งซื้อส่วนประกอบอาหารและเครื่องดื่มนะรายได้จากธุรกิจของกัญชงนะเป็นที่จะทยอยรับรู้รายได้เข้ามาในช่วงของปลายไตรมาสที่สี่ปีนี้นะหรือในช่วงของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับการลงทุนในตลาดอาเซียนนะ อาร์ บี เอฟ ยังคงเน้นการลงทุนในตลาดในการขยายตลาดในประเทศอินโดนีเซียและเวียดนามนะซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่นะครับอยู่ในเวียดนามซึ่งเป็นผู้ผลิตเพื่อการส่งออกนะส่วนที่อินโดนีเซียนะครับเรียกว่าโรงงานในขณะนี้สามารถเดินเครื่องนะครับการผลิตได้เต็มกำลังแล้วและบริษัทมีเตรียมที่จะก่อสร้างนะครับเรียกว่าโรงงานเฟสที่สองขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่คือการอัปเดตของข่าวของ อาร์ บี เอฟ นะครับมาถึงข่าวเด่นบจข่าวที่สองนะเรียกว่าวันนี้เรามามองดูภาพรวมของเศรษฐกิจละกันนะในส่วนของ อี ไอ ซี นะหั่นเศรษฐกิจไทยเหลือเหลือโตนะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคาดปีหน้าฟื้นตัวที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์นะหรือว่า เอส ซี บี อี ไอ ซี นะเปิดเผยว่า อี ไอ ซี ได้มีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะว่าลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดไว้ว่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะตามการระบาดในระลอกที่สามที่รุนแรงและยืดเยื้อนะส่งผลให้การบริโภคของภาคเอกชนได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะรวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเรียกว่าน้อยกว่าคาดจากความกังวลของสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อี ไอ ซี นี่คาดเศรษฐกิจไทยนะครับมีแนวโน้มเติบโตที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยจะเป็นการฟื้นตัวทั้งจากอุปสงค์ในประเทศแล้วก็นอกประเทศเริ่มจากการส่งออกสินค้านี่ยังมีแนวโน้มขยายตัวนะครับแม้อัตราจะชะลอตัวตามทิศทางเศรษฐกิจโลกนะในขณะที่อัตราการฉีดวัคซีนของไทยและประเทศต่างๆในเอเชียนะจะเริ่มเพิ่มขึ้นในระดับที่สามารถเอื้อให้เกิดการเดินทางระหว่างประเทศได้สะดวกขึ้นส่งผลดีต่อการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวโดยคาดว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินมาเข้าไทยประมาณ หกจุดสาม ล้านคนนะนอกจากนี้การใช้จ่ายในประเทศจะเริ่มฟื้นตัวเช่นกันนะจากกิจการจากกิจกรรมเศรษฐกิจที่จะกลับมาดำเนินการได้ใกล้เคียงกับภาวะปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือช่วงที่สามของรายการนะด้วยของกล้วยหอมกับกูรูช่วงของข่าวเด่นบจผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้รับทราบข้อมูลทั้งสามช่วงทั้งภาพรวมตลาดหุ้นสี่หุ้นสุดสวิงนะหุ้นเทคนิครวมถึงข่าวเด่นบจกันไปแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE สำหรับ ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม